รถ Honda Jazz เข้ามาด้วยอาการแอร์ไม่เย็นความร้อนแอร์สูง เข้ามาเช็ครั่วทั้งระบบพร้อมกับเปลี่ยนอะไหล่ที่เสื่อมสภาพ เสร็จเรียบร้อยค่ะ ขอบคุณที่ใช้บริการร้านอนุรักษ์แอร์ ขอบคุณค่ะ เซตอะไหล่ใหม่ของรถ Honda Jazz คันนี้นะคะก็มีถอดคอมออกมาถ่ายน้ำมันคอม ก็จัดการเปลี่ยนตัวชุดคลัตช์นะคะ เปลี่ยนทั้งชุด เพราะว่าตัวชุดคลัตช์เดิมนะคะ ตัวหน้าแดงและมีกลิ่นออกเหม็นไหม้ค่ะ มีเปลี่ยนตัว Expansion Valve 1 ตัว ตัว Expansion Valve ตามตารางการซ่อมบำรุงแอร์ก็จะนำเปลี่ยนทุกๆ 60,000 โล ก็มีเปลี่ยนไดเออร์นะคะ 1 ลูก ตัวไดเออร์นะคะ ตามตารางก็จะทุกๆ 30,000 โลนะคะ เปลี่ยน ก็อย่างที่บอกตอนแรกนะคะ ก็ถอดคอมออกมาถ่ายน้ำมันคอม คันนี้ก็จะมีล้างระบบด้วยนะคะ เพราะว่าเคลียร์น้ำมันคอมเก่าทิ้ง ก็จะได้เติมน้ำมันคอมใหม่ตามสเปคค่ะ เปลี่ยนลูกยางโอลิงตามข้อต่อแอร์ต่างๆ พร้อมหัวสอนเติมน้ำยาแอร์ให้2ตัว ชุดลูกยางโอลิงก็รับประกันกรณีรั่วซึมให้นาน 1 ปีหรือว่า 20,000 โลค่ะ คันนี้ก็มีเปลี่ยนกรองแอร์1ชิ้น ตัวกรองแอร์ก็เลือกใช้ กรองแอร์คาร์บอนนะคะ
ในที่สุดมันก็ตัดสินใจที่จะออกมา
ของ โพเทค ก็จะเป็นกรองแอร์คาร์บอนที่บริษัทโพเทคนะคะ ออกแบบมาใหม่ก็จะเป็นแบบคาร์บอนแบบบางนะคะ ไม่หนา
ความยาวประมาณ 90 เซนติเมตร
เพื่อที่ลมจะได้ผ่านได้ดีตัวคาร์บอนนะคะก็
มันมีสีทองเงินที่โดดเด่นตั้งแต่หัวจรดปลายหาง
จะได้ ดูดกลิ่นภายในรถได้ด้วยค่ะ
เร่งรีบ
กรองแอร์ของโพเทคนะคะ ก็ยังสามารถกรองฝุ่น PM ขนาดเล็กนะคะ
มันหยุด มองไปรอบๆ
2.5ได้ดี
และเข้าไปต่อ มันดมที่พื้นและถูปลายด้านหลังของมันลงไป
ทั้งหมดนี้คือเซตอะไหล่ใหม่อะไหล่มาตรฐานที่จัดลงให้รถ Honda Jazz คันนี้ค่ะ แผงแอร์ของรถ Honda Jazz นะคะ ช่างจัดการถอดออกมาเรียบร้อย เดี๋ยวจัดการฉีดล้างความสะอาดภายนอกและนำไปเช็ครั่วค่ะ สภาพน้ำนะคะที่ออกจากแผงแอร์มานะคะดำ ช่างจัดการถอดตู้แอร์ออกมาเรียบร้อยค่ะ คันนี้ก็จะมีกรองแอร์มาด้วย1ชิ้น นี่ก็จะเป็นสภาพตู้แอร์นะคะ คีบด้านในล้ม ก็เดี๋ยวให้ช่างนำไปเช็ครั่วค่ะ คอมแอร์ของรถ Honda Jazz ช่างจัดการถอดออกมาเรียบร้อยค่ะ ก็เดี๋ยวถอดตัวชุดคลัตช์ ถ่ายน้ำมันคอมนะคะ ตัวน้ำมันคอมก็ออกมาน้อย สีน้ำมันคอมที่ออกจากคอมมาจะออกสีเหลืองค่ะ ช่างจัดการฉีดล้างความสะอาดคอมแอร์ภายนอกค่ะ เดี๋ยวนำไปเช็ครั่ว อะไรหลักๆของรถ Honda Jazz นะคะ ก็จะมีตัวคอมแอร์ แผงแอร์ ตู้แอร์ หลังจากถอดออกจากรถมาก็นำมาเช็ครั่วค่ะ คอมแอร์ไม่รั่วไม่ซึมค่ะ ในส่วนของตู้แอร์ไม่รั่วไม่ซึม แผงแอร์ไม่รั่วไม่ซึม เดี๋ยวเข้าสู่ขั้นตอนการล้างระบบภายในแผงภายในตู้แอร์ค่ะ ส่วนคอมแอร์ก็นำไป ถ่ายน้ำมันคอมทิ้งไว้อีกรอบ ก็เดี๋ยวหลังจาก ล้างระบบภายในแผงภายในตู้เปลี่ยนอะไร ตามอายุการใช้งานนะคะ ก่อนนำมาเช็ครั่วอีกครั้งค่ะ ก่อนจะประกอบลงรถ ช่างจัดการล้างระบบภายในแผงแอร์ นี่คือน้ำแรกที่ล้างออกมานะคะ ก็จะออกไปค่อนข้างดำ เดี๋ยวให้ช่างจัดการล้างระบบภายในแผงจนใสสะอาดค่ะ ในส่วนของสายน้ำยาแอร์ช่างก็จัดการล้างระบบภายใน ช่างจัดการล้างระบบภายในแผงจนน้ำออกมาสีใสแบบนี้ค่ะ ล้างระบบภายในตู้แอร์ นี่จะเป็นน้ำแรกนะคะที่ล้างออกมาสีก็จะออกเหลืองๆดำๆนะคะ เหมือนน้ำมันคอมเหมือนภายในแผง ก็เดี๋ยวช่างจัดการล้างจนใสสะอาดค่ะ ช่างจัดการล้างภายในตู้แอร์นะคะ จนน้ำออกมาใสสะอาด เช็ครั่วแผงแอร์ตู้แอร์ของรถ Honda Jazz ค่ะ หลังจากล้างระบบภายใน ล้างความสะอาดภายนอก
มีนาคม 2506
ตู้แอร์ไม่รั่วไม่ซึมค่ะ
โคราช วันเกิดพี่ต๋อย
ข้อต่อเข้าตู้
มอเตอร์แอร์
ไม่รั่วไม่ซึม
ที่มีความหลากหลายทางชีวภาพมากที่สุด เป็นพื้นที่ตรานกแก้วกับพวกที่ พวกมันส่งปีกได้เร็วแค่ไหน
ก็จัดการเปลี่ยนตัว Expansion Valve ใหม่ ตัว Expansion Valve ใหม่นะคะ ข้อต่อ เข้าแป๊บคอตู้ก็ไม่รั่วไม่ซึม แผงแอร์ก็ไม่รั่วไม่ซึม เปลี่ยนไดเออร์ลูกใหม่นะคะ ข้อต่อเข้าไดเออร์ลูกใหม่ ไม่รั่วไม่ซึมค่ะ สรุปแผงแอร์ตู้แอร์ไม่รั่วไม่ซึมค่ะ ก็เดี๋ยวให้ช่างจัดการประกอบลงรถได้ค่ะ หลังจากถอดแผงแอร์ออกไปนะคะ ก็จะเจอกับตัวแผงหม้อน้ำ สภาพแผงหม้อน้ำนะคะ ก็จะมีแต่ดินแต่เศษใบไม้นะคะ เศษดินเศษใบไม้นะคะ อุดตันมากๆก็ไม่ดีนะคะ จะทำให้การระบายความร้อนไม่ดีค่ะ ก็เดี๋ยวจัดการเป่าทำความสะอาดให้
ที่อายุ49ตัวถูกเลี้ยงดูด้วยสิ่งของแม่หมู
ก็จะเห็นนะคะ ฝุ่น ค่อนข้างเยอะ
ขั้นตอนการทำตะแกรงป้องกัน หนูนะครับนี่ฮะ
จะกิน ผมตัดตามห้อยได้ไงมันจะบอกคม
รถแจ๊สนะคะ ช่างก็จัดการติดตะแกรงนะคะ กันหนูกันแมลง หรือว่ากันเศษใบไม้เล็กๆนะคะ เข้ามาในรถให้ ตัวนี้จะเป็นตะแกรงนะคะ ไม่ได้ปิดตายก็ยังสามารถใช้ลมวนภายนอกเข้ามาได้อยู่ค่ะ ในส่วนของเปลือกตู้ที่แกะออกมาก็จัดการเปลี่ยนฟองน้ำใหม่ให้เรียบร้อยค่ะ เดี๋ยวให้ช่างประกอบลงรถ หลังจากประกอบตู้แอร์ภายในรถเรียบร้อยค่ะ ช่างก็จัดการดูดฝุ่นทำความสะอาดให้ คอมแอร์ของรถ Honda Jazz นะคะ หลังจากถ่ายน้ำมันคอมล้างความสะอาดเช็ครั่ว จัดการประกอบตัวชุดหน้าคลัตช์ใหม่เรียบร้อยค่ะ พร้อมกับเติมน้ำมันคอมใหม่นะคะ ตัวน้ำมันคอมใหม่นะคะ ก็เลือกใช้ของ Sundent ตรงตามสเปค ตรงตามสเปคคอมนะคะ ของ Sundent ก็ SP10
ล้างถอยมอเตอร์แอร์
ตัวน้ำมันคอมใหม่ที่จะเติมให้นะคะ ก็สีน้ำมันคอมจะออกใสๆแบบนี้นะคะ นี่ก็คือสีน้ำมันคอมที่ถ่ายออกจากคอมมานะคะ ก็น้ำมันมีน้อย สีน้ำมันคอมก็จะออกไปทางเหลืองๆไม่ไหม้แล้วนะคะ
นั่นคือมันมีงานพวกนี้มันเป็นงานที่ว่า ทำให้มันมาตรฐานทำให้มันเหมือนรถขับหน้า เพราะคุณเป็นรถตระกูลขับหลัง มันต้องมีพีปั๊มแต่พอมาวางเครื่องไอ้ CA เนี่ยลงไปเนี่ย ที่ CA 5A เนี่ยนะ
เสร็จเรียบร้อยค่ะ รถ Honda Jazz หลังจากที่ถอดเช็ครั่วทั้งระบบ ล้างระบบ
นี่ทุกคน
คันนี้นะคะ ด้านหน้ารถก็จะมีถอดแผงแอร์ออกมา ล้างระบบเช็ครั่ว พร้อมกับเปลี่ยนตัวไดเออร์ที่เป็นลูกข้างๆแผง ในส่วนของคอมแอร์ด้านล่างจัดการถอดออกมา ถ่ายน้ำมันคอมเปลี่ยนชุดคลัตช์แอร์ใหม่ เช็ครั่ว
ไม่สนุก
เสียงคอมแอร์ตัดต่อปกติค่ะ ตัวคอมแอร์ได้รับน้ำมันคอมใหม่ การทำงานก็จะเงียบ ในส่วนของชุดสายน้ำยาแอร์แป๊บน้ำยาแอร์ทุกเส้นนะคะ ถอดออกมาล้างระบบภายใน ล้างความสะอาดภายนอก เปลี่ยนลูกยางโอลิงทุกข้อต่อแอร์ พร้อมเปลี่ยนหัวสอนเติมน้ำยาแอร์ให้2ตัว ความเย็นภายในรถลงมาได้ที่ 6 องศา อุณหภูมิรอบๆที่ 36 ค่ะ คอมแอร์ตัดที่ 5 องศา ค่ะด้าน low อยู่ที่ประมาณ 40 high อยู่ที่ประมาณ 150 ความร้อนแอร์ไม่สูงค่ะ พัดลมทั้ง2ตัว คอมแอร์ตัดหยุดการทำงาน คอมแอร์ทำงานค่ะ ช่างจัดการปิดฝาเติมน้ำยาแอร์ให้ครบทั้ง2ด้านค่ะ ด้าน low และด้าน high ค่ะ ในส่วนของภายในรถนะคะ ก็จะมีถอดตู้แอร์ออกมาเช็ครั่ว ไม่รั่วล้างระบบ เปลี่ยนตัว Expansion Valve เปลี่ยนตัวกรองแอร์ คันนี้ก็เลือก ใช้กรองแอร์คาร์บอนของโพเทคค่ะ ภายในรถนะคะ ก็ปรับระดับน้ำยาแอร์อยู่ที่0 สปีดพัดลมอยู่ที่2 อุณหภูมิที่ได้ก็ลงมาที่5ลงมาที่4 รถผ่านการใช้งานมา 137284 หรือ 137,284 กิโลเมตรค่ะ น้ำทิ้งตู้แอร์นะคะ หยดลงมาใต้ท้องรถดี ช่างจัดการฉีดล้างความสะอาดแผงแอร์หน้ารถให้ สภาพน้ำที่ออกมานะคะ มีแต่เศษฝุ่นเศษดิน น้ำก็ดำนะคะ คันนี้ก็ฝุ่นเยอะค่ะ เซตอะไหล่เก่าของรถ Honda Jazz ก็จะมีนะคะตัวชุดคลัตช์แอร์ Expansion Valve ไดเออร์ ลูกยางโอลิงทุกข้อต่อ หัวสอน2ตัว กล่องแอร์1ชิ้น คันนี้ก็จะมีถ่ายน้ำมันคอมเก่า ออกมา แล้วก็ล้างระบบเคลียร์น้ำมันคอมเก่าภายในระบบ ทั้งหมดนี้ก็คือเซตอะไหล่เก่าของรถ Honda Jazz ค่ะ